ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เสียงเสียง เสียงแล้วหรือ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต
เอาเอาบอกเกียวบอกทักไปหาสิงห์หน่อยว่าเทียนอยู่ไหน เทียนเทียน ไหนเทียน รถไหนอ๋อ ใครเปิดใครเปิดใครเปิด เสียงชัดภาพไม่ชัด ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ่ายวิดีโออยู่นะ อืม ใจเย็นใจเย็นเรียบร้อยครับเน็ตไปแล้ว อ่ะ อันนี้ให้หน่อยเน็ตไม่
ปิดเหรอ
อ่า
ปิดเลยเหรอ
ใช่
ยิงยิง ได้ไหม
ได้ได้ได้ โอ้เจ๊ภัยเจ๊ภัยอยู่นู่น เจ๊ภัยอยู่คนเดียว เดี๋ยวไปเจอกันนะเดี๋ยวพากันตะเลิด พี่บัวอยู่ในนู่นนะพี่บัว อ่า
อืมปิดเดียว
ไป เฮ้ยดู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 อึ่ง ดูอึ่งดิ อึ่งเราอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะสด อึ่งครับอึ่ง อ่า ขอเทียนหน่อย มาถือแล้วเดี๋ยวผมจะไปนี่ อะไร ไม่ผมโอ้ได้ได้ได้
ไปยกเทียนยกเทียนอะไรให้หน่อย ยกเทียน
อะไรอ่ะ นู่นบัวอยู่ข้างใน บัวประแดมากเพราะงั้นมันเปียกมันเสียชื่นเป็นดอก ก็ต้องแต่งดอกมันชื่น อืม โนเข้าไหมลูกเข้ามาไหมโน เออพระจะไม่สวดเลย ใจเย็นเอากลับพระก่อน อ๋อ เอาไหว้พระไหว้พระลูกโนไหว้พระไหมลูก ไหว้พระไหมลูกโนเออโนไหว้พระไหมลูกไหว้พระก่อนลูกเฮ้ยโนไหว้พระเป็นด้วย เฮ้ย เฮ้ย โนไหว้พระลูกเออ โนเออ โนไหว้พระ โนไหว้พระลูกเออ โอ้สวยงามมากภาพนี้ ไม่ได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ เรียบร้อยครับ หรือตาเหลืองๆไหม ดูบัว สองร้อยท่านนะครับ เออ เจ๊ไพนี่อยู่ตรงนี้นะ เจ๊ไพ
นี่นี่นี่ เอาจะซ่องถึงหมดนับเบิ้ง
โอ้โหมา เอาชื่นอยู่ข้างหลังครับชื่นอยู่นี่ อ่า ดูโน
รับรู้หมดแล้วไม่มีปัญหา อ้าวตั้งอกตั้งใจเมื่อนี้ ทอดเทียนถวายเทียน จากสร้างบัวบานนำทีมงานบ้านสลาบ้านหลังเขียว
เอฟซี
จาก เอฟ ซี แฟนคลับทั่วประเทศทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ อ่ะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ดูอึ่ง
สวาคาโตภควตาธัมโม
ดูอึ่ง
ธัมมังนัมส สามิ
ทีนอนเล่นนอนนาน
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุกาสมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเต
ตาเหลือก
วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เสียงเสียง เสียงแล้วลิ้นอีกแย่
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
อือ อือปีนบัวเฉย
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เย็นลูกเย็นลูก ทำบุญลูก
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
เออหลวงตาหัวเราะดู หลวงตา
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อมยิ้ม
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ถูถูถูบ่อย
ติสรณคมานังนิติตัง
กาสมะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อือ อือลูกอือ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็โบมักอีกนะ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอา สอง สองคู่
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมา ยามิ
ตัวเองตัวเอง
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธ
สาธุสาธุเด้อผู้ข้าจะได้ถวายกะเทียนจำพรรษา
ุ
ขอ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนอยู่ต่างประเทศก็ดีได้ยินได้ฟังและได้ชมได้เห็นในขณะนี้เวลานี้ขอท่านมาโมทนาสาธุกับผู้ข้าทั้งหลายพร้อมทั้งช้างบัวบานและบริวาร ณบัดนี้เด้อ ตั้งนะโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
พุทธะ
พุทธะ
ปูชายะ
ปูชายะ
วัสสะคะตัง
วัสสะพะตัง
ปฏิปัง
ปฏิปัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
พุทธะ
พุทธะ
ปูชายะ
ปูชายะ
วัสสะคตัง
วัสสะคตัง
ปฏิปัง
ปฏิปัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อมหากัง
อมหาคัง
ทิคารตัง
คารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ดูหัวนะ
พระสงฆ์ผู้เจริญ
เหมือนเหมือนขี่ลิฟต์
ข้าพเจ้า
โยกไปโยกมาครับโยกซ้าย
ทั้งหลาย
โยก โยกไปโยกมา
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
พี่น้องทั้งหลาย ในประเทศไทยก็ดี
ในประเทศไทยก็ดี
ต่างประเทศก็ดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พิงเสาบัวบัวพิงเสา
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนจำพรรษา
เทียนจำพรรษา
พร้อมทั้งผ้าไตร
พร้อมทั้งผ้าไตร
และจตุปัจจัย
ปีนี้เป็นปีจะเป็นปีลูก
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้ยหญิงยาหญิง
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
จะปีแล้วปีแล้วปีแล้ว
จำพรรษา
ปีแล้ว
พร้อมทั้งจตุปัจจัย
ดื้อ
ปัจจัย
มาทิ้งสั้นอ่า
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
เทียนจำพรรษา
เดี๋ยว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 ความอยากเล่น
เพื่อประโยชน์
อยู่
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ชีทั้งหลาย
และมีทั้งหลาย
แฟนคลับทั้งหลาย
ครับทั้งหลาย
พี่น้องทั้งหลาย
พี่น้องทั้งหลาย
ซึ่งมี
ซึ่งมี
บิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ย่าตายาย
ป้าน้าอา
ป้าน้าอา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ลูกหลานและญาติมิตร
ลูกหลานและญาติมิตร
ทุกคนที่สนิท
คนที่สนิท
และรักใคร่
และรักใคร่
ขอให้ได้กุศล
ขอให้ได้กุศล
ผลของฉัน
ผลของฉัน
ท่านเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
และเทวัน
และเทวัน
ขอให้ได้กุศลผลทาน
ขอให้ได้กุศลผลทาน
ทุกทั่วหน้า
ทุกทั่วหน้า
การทำบุญ
การทำมาละมา
ถวายเทียนเข้าพรรษา
เข้าพรรษา
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
อาสวะไข
อาสวะไข
สิ้นไป
สิ้นไป
เครื่องดองสันดาน
เราสันดาน
ท่านเราว่าพระนิพพาน
ดูครับดูครับ
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
เบื้องหน้านู่นเทิน
ครับ ให้บัวบานถวาย นี่อีกหกวัดถวายผักไก่
เหลืออีกอีกหกวัดนะครับ
บัวบานจับ
ก็แล้วแต่คุณตาคุณยายจะทำนะ น่าจะได้วัดละหมื่นนะครับ วัดละหมื่นกว่าๆแหละ
เออบัวบานจับ
ให้ครบจำนวนเงินแปดหมื่น
ไก่ก็วัดละไก่
วัดละไก่ ถวายเป็นค่าไฟถวายเป็นปัจจัยในการ สร้างศาลา
วัดนี้หมื่นกว่าบาทวัดนี้สามพัน หมื่นสี่พันสี่ร้อยบาท อันท่านฝาก
ของบุญชูชัดไหม
อันนี้
ชัดไหม
ถวาย
ชัดของเขาทำไมชัด
สงฆ์เพื่อบำรุงวัดเออค่าไฟ
ค่าไฟหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทครับ ค่าไฟหนึ่งหมื่นบาทถวายเทียนถวายเทียน
อันนี้
อันนี้อันนี้ไม่ได้ทอดเทียนนะครับอันนี้ซื้อเทียนถวาย
หาร
อืม
อันนี้หลวงพ่อหาร
อืม
อ่าอันนี้ถวายพระอาจารย์ผู้รองอ่า
อ่า
เอาเอาอีกเอา
เอาให้โนบ้างคุณตาให้โนบ้าง
เอา
ให้ทุกเชือกทุกเชือก
มา
อ่า โนวางงานเข้าเลย
เอาถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวให้เขามาเถอะนึงให้เขามา เอาเข้ามาตามระดับ
นาโน
นาโนนาโน
นามะนาเมนาโม
ไอ้ตัวจี้ของเรา ให้ให้ให้พันนะลูกไม่ขอคืน เออโนลูกโน โนไม่ขอคืนนะลูก
ไม่มากเอามาก
อาบุญชู
คุณครูคุณพระคุณชัง
เอาเด็กหน่อยมาตัวใหญ่มาต่อมากอะไรครับ ตัวตัวเล็กเขามาได้เขามาเด้อ เออน้องบุญชูน้องบุญชูนั่งนี่มาป้านี่เห็นไก่นี่ เฮ้ยชูชูยาเออ
อ่าที่หนึ่งถอยหลัง อันที่สองมาได้ละ
ที่สอง
มาได้ก็กินได้
อ่า
อ้าวตามลง อ้าว ไปคนพุ่นสุดท้ายตามลงตามลงอ้าววันนี้นั่งลงนอนลงรับศีล นั่งลงนั่งลงนั่งลงนอนลงนั่งลง นั่งลงดีๆย่อดีๆย่อย่อดีๆทุกเชือกเลยอ้าวทำได้ดี อ้าวทำได้ก็ดีตามลงนอนลง ที่หนึ่งที่สองนอนลงทุกตัวได้ดี เออนาโนนานั่งเอ้ย
นาโนอยู่ไหนอะ
นอนไม่ได้ติด
ลูกสาว เออน่ารักมากครับเดี๋ยวดูลูกสาวก่อน ลูกสาวลูกสาว ไม่ต้องก็ได้หัวหัวไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้
หัวมาตรงหัวน่ะหัวท้องมันใหญ่ อ้าว เดินได้เลยครับ
ว่าไงคนหล่อ เดี๋ยว ปั๊มแปมปั๊มแปม ขาอื่น เดี๋ยวตาเดียว ลุกแล้ว โอ้นั่งนั่งนานมากเลยลูก สาธุนะครับ บุญกุศลครั้งนี้ก็ขอให้ถึงทุกท่านทุกคนที่ร่วมกันทำบุญ แล้วก็ร่วมรับชมรับฟัง อ่า แล้วก็ที่สาธุนะครับผม ขอให้บุญกุศลนี้ไปถึงท่านคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ สิ่งนั้น นะครับ ให้ปลอดภัยจากโรคโควิด กับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันทุกท่านเถิดนะฮะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผม เอาเป็นว่าพรอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ท่านผู้ชมครับผม สวัสดีครับ